คนส่วนใหญ่มักคิดว่าโรคหัวใจมาจากไขมัน แต่จริงๆ แล้วตัวร้ายไม่ใช่น้ำมันแต่คือน้ำตาล ทุกครั้งเมื่อคุณกินของหวาน น้ำตาลจะพุ่งสูงในเลือด ร่างกายต้องหลั่งฮอร์โมนอินซูลินจำนวนมากเพื่อมาควบคุม ถ้าเมื่อไหร่น้ำตาลพุ่งสูงบ่อยๆ ก็เหมือนกับมีกรดที่คอยกัดกร่อนผนังหลอดเลือด ทีละเล็กทีละน้อย จนทำให้ผนังด้านในเริ่มเป็นแผล ร่างกายเลยรีบเอาคอเลสเตอรอลมาปิดแผล สุดท้ายไขมันก็ติดอยู่ตรงนั้น นานวันเข้าเลยส่งผลให้หลอดเลือดตีบหรืออุดตัน เลยเป็นเหตุผลที่คนที่ไม่อ้วน เน้นกินต้มนึ่ง ไม่กินมันยังหัวใจวายได้ เพราะกินหวานดื่มน้ำผลไม้ กาแฟเย็น ใส่น้ำตาล โอวัลตินหวานๆ โดยบางครั้งแค่คิดว่าไม่ใส่นมก็ดีต่อสุขภาพแล้ว แต่จริงๆ น้ำตาลนั่นแหละคือตัวการ ใจของคุณไม่ได้พังเพราะคุณกินมัน แต่เพราะคุณเติมน้ำตาลให้มันทุกวัน ถ้าอยากให้หัวใจอยู่กับคุณไปนานๆ ให้เริ่มเลยวันนี้ลดหวานทีละแก้วทีละคำ เพราะแค่คุณลดน้ำตาล ก็เท่ากับว่าช่วยลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจวายได้หมอเฟิร์นขอฝากคำถามทิ้งท้ายว่าคุณเองเนี่ยคิดว่าน้ำตาลประเภทไหนอันตรายต่อร่างกายที่สุด เครื่องดื่มของหวานหรือน้ำผลไม้ คอมเมนต์ไว้หน่อย แล้วเดี๋ยวหมอเฟิร์นจะมาเฉลยในคลิปถัดไป ขออวยพรให้คุณสุขภาพดีขึ้นและหน้าเด็กลงรักทุกคนค่ะ